บทที่เจ็ด ถ้อยคำของหลวงพ่อในป่าทำให้ท่านพระครูเกิดธรรมสังเวชอีกวาระหนึ่ง ท่านรู้ว่าหน้าที่ที่ท่านจะต้องทำต่อไป นอกเหนือจากทำอยู่ก็คือ เผยแผ่พระธรรมคำสอนอันบริสุทธิ์ให้ชาวพุทธได้เข้าใจอย่างถูกต้อง คือเข้าใจในพระสัทธรรมอันหมายถึงธรรมที่ดีธรรมที่แท้ ธรรมของสัตบุรุษซึ่งหมายถึงคนดีมีสามอย่าง ได้แก่หนึ่งปริยัติสัทธรรม สัทธรรมคือสิ่งที่พึงเล่าเรียนได้แก่พุทธพจน์ สอง ปฏิบัติสัทธรรม สัทธรรมคือสิ่งที่พึงปฏิบัติได้แก่ไตรสิกขา และสาม ปฏิเวทสัทธรรม สัทธรรมคือผลที่พึงบรรลุได้แก่ มรรคผล และนิพพาน เรียกสั้นๆว่าปริยัติ ปฏิบัติ และปฏิเวท เมื่อชาวพุทธได้เข้าใจในพระสัทธรรมสามอย่างนี้แล้ว จะสามารถรักษาพระศาสนาไว้ได้ หรืออย่างน้อยก็สามารถยืดอายุพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวออกไปอีก ท่านตั้งปณิธานว่า จะทุ่มเททั้งกำลังกาย กำลังใจ และกำลังปัญญาให้กับงานอันยิ่งใหญ่นี้ มิใช่เพื่อชาวพุทธเท่านั้น แต่เพื่อมนุษยชาติทั้งมวลที่เป็นเพื่อนเกิดแก่ เจ็บ ตาย ของกันและกันอีกด้วย เรารู้ว่าเธอสามารถทำได้ดังที่ตั้งปณิธานไว้ หลวงพ่อในป่ายังคงหลับตาพูด ท่านรู้ว่าศิษย์กำลังคิดอะไรอยู่ ยิ่งกว่านั้น ยังพูดให้กำลังใจอีกว่า ไม่ต้องห่วงนะ งานชิ้นนี้เธอจะมีผู้ช่วยฝ่ายต่างประเทศ เขาเคยเกี่ยวข้องกับเธอมาหลายชาติ เป็นลูกสาวครั้งที่เธอเกิดเป็นคนอินเดีย เมื่อเธอเป็นแม่ทัพสมัยอยุธยาตอนปลาย เขาเป็นทหารคนสนิทแล้วก็เป็นศิษย์ในปัจจุบันชาติ สมภารวัดป่ามะม่วงนึกไปถึงนายจันสม ซึ่งชาตินี้คือนางสาววันวิไล บุตรีอาจารย์สลิด ผู้บริจาครถตู้ให้วัดป่ามะม่วงเมื่อหลายปีมาแล้ว หลวงพ่อท่านคงจะหมายถึงโยมวันวิไลนะครับ ที่หลวงพ่อเคยเล่าให้ผมฟังว่า ชื่อนายจันสม เขาตายไปเกิดที่นครสวรรค์ พระบัวเหียวเอ่ยขึ้น ณ บัดนี้ท่านสามารถพูดถึงหญิงสาวด้วยจิตอุเบกขา ปราศจากความชอบ ความชัง หลวงพ่อที่ท่านพูดถึงครั้งแรกก็หมายถึงหลวงพ่อในป่า ครั้งที่สองหมายถึงท่านพระครู เมื่อสองปีที่แล้วเขามาเข้ากรรมฐาน ฉันเป็นคนสอนให้เอง พอเธอไปอยู่กับหลวงพ่อในป่าได้ไม่นาน เขาก็มาปฏิบัติแล้วก็หายไป เขายังต้องสะสางกรรมอีกนาน แต่ในที่สุดก็จะมาช่วยฉันเผยแผ่พระศาสนา แล้วพูดกับหลวงพ่อในป่าว่า ผมดูหน้าเขาแล้ว เขาจะต้องจบด็อกเตอร์ แล้วก็จะได้เป็นศาสตราจารย์ด้วย แล้วก็จะเป็นด็อกเตอร์ที่ทำให้ชาวต่างประเทศหันมานับถือพระพุทธศาสนา กระผมยังอยากฟังพระเถระเจ้าเล่าเรื่องการกู้ชาติขอรับ พระบัวเหียวพูดกับวีรกษัตริย์แห่งกรุงธนบุรีในอดีต อยากรู้เรื่องตอนไหนอีกล่ะ เราเล่าไปหลายตอนแล้วมิใช่หรือ ตอนที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาขอรับ กระผมอยากทราบ ว่าเมื่อพระเถระเจ้าต้องเผชิญกับภาวะวิกฤตทางด้านการเมือง และการศาสนา ท่านจะมีวิธีอย่างไรที่สามารถรักษาพุทธศาสนาไว้ได้ พระเถระเจ้าจึงเล่าว่า แม้บ้านเมืองจะละสำระสายอย่างไร เราก็ไม่ได้ทอดทิ้งพระพุทธศาสนา อันเป็นสมบัติคู่ชาติบ้านเมืองของไทยมาโดยตลอด เมื่อขึ้นครองราชย์ เราได้ฟื้นฟูเรื่องพระศาสนาอย่างหนัก เพราะถูกกระทำย่ำยีจากพม่า นอกจากจะทำลายถาวรวัตถุต่างๆแล้ว ยังเผาพระไตรปิฎกให้วอดวายหมด ซึ่งเท่ากับพระธรรมถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิง เราต้องลงไปเมืองนครศรีธรรมราชเพื่อขอยืมพระไตรปิฎกมา เอามาอย่างไรขอรับ และทางนครศรีธรรมราชยอมให้ยืมหรือขอรับ ผู้อาวุโสน้อยที่สุดยังคงสงสัย พระเถระเจ้าตอบว่า บรรทุกใส่เรือมา ทางโน้นเขาก็คงไม่เต็มใจนักหรอก แต่ก็ไม่กล้าขัดคำสั่งเรา ซึ่งเป็นพระเจ้าแผ่นดิน เราสั่งให้ขนพระไตรปิฎกจากนครศรีธรรมราชมาธนบุรี แล้วก็นำมาคัดที่วัดบางหว้าใหญ่ ซึ่งปัจจุบันคือวัดระฆังโคสิตาราม คัดอยู่หนึ่งปีเต็ม จึงได้นำไปคืน จากนั้นก็ให้เขาทำสังคายนาพระไตรปิฎก รวมทั้งคัมภีร์วิสุทธิมรรคด้วย คัด คัดนี่หมายถึงคัดลอกใช่ไหมขอรับ พระบัวเหียวถามอีก ถูกแล้ว เราได้ให้พระสงฆ์ช่วยกันคัดลอก เมื่อคัดลอกเสร็จก็ให้ทำการสังคายนา ท่านพระครูเรียนถามว่า พระราชกรณียกิจของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ประวัติบันทึกไว้ถูกต้องตรงความเป็นจริงใช่ไหมขอรับ ถูกต้อง แต่รายละเอียดมีมากกว่านั้น ท่านจำได้หรือไม่ หากยังจำได้ก็ช่วยอธิบายเหตุสิทธิ์ของท่านฟังด้วย ขาดตกบกพร่องตรงไหนเราจะช่วยเติมให้เต็ม ขอรับ จากการศึกษาประวัติศาสตร์สมัยธนบุรีสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ไว้พอสรุปได้ดังนี้ ท่านพระครูทบทวนความจำแล้วก็เล่าให้พระบัวเหียวฟัง เรื่องที่หนึ่ง ทรงชำระ พระอลัชชี หลวงพ่อครับอลัชชีถ้าจะแปลให้คนฟังเข้าใจจะต้องแปลว่าอย่างไรครับ พระบัวเหียวถามอาจารย์ ท่านพระครูจึงตอบว่า อลัชชีแปลตรงตัวว่า ผู้แก้ยาก ซึ่งก็คือผู้หน้าด้านนั่นเองในที่นี้แปลให้เป็นภาษาพระว่าผู้ไม่มีความละอายก็หมายถึงภิกษุผู้มักประพฤติละเมิดพุทธบัญญัติ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงชำระพระอลัชชี ซึ่งในเวลานั้นก็มีอยู่เป็นจำนวนมาก ที่เป็นพวกเจ้าพระฝางก็มีทรงประกาศให้บรรดาพระสงฆ์หัวเมืองฝ่ายเหนือ มาดำน้ำพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตน ผู้ใดทนได้ก็โปรดให้ดำรงอยู่ในฐานานุศักดิ์ผู้ใดทนไม่ได้ก็ให้สึกออกไป แล้วก็ให้สักข้อมือ ใช้ให้ทำงานหนักผู้ใดกล่าวเท็จว่าตนบริสุทธิ์ แต่พอจะให้ดำน้ำพิสูจน์ กลับสารภาพว่าตนเป็นปราชิกก็โปรดให้นำตัวไปประหารชีวิตเสีย กระผมเล่ามาถึงตอนนี้ขอพระเดชพระคุณพระเถระเจ้ากรุณาเพิ่มเติมในรายละเอียดด้วยเถอะขอรับ พระเถระเจ้าจึงเล่ารายละเอียดว่า พิธีดำน้ำพิสูจน์ความบริสุทธิ์ได้เริ่มในวันอังคารขึ้นสิบหกค่ำเดือนสิบเอ็ดปีขาน พุทธศักราชสองพันสามร้อยสิบสาม เมื่อเสร็จพิธีแล้วพวกที่ดำได้ เสมอนาฬิกา คือดำได้ตามเวลาที่กำหนด เราก็ให้อุปสมบทใหม่ แต่ที่แพ้มีมากสบงจีวรกองพเนินเราก็ให้เผาทิ้งเสีย แล้วก็ให้นำผ้าไตรจีวรพันชุด นิมนต์พระราชาคณะฐานานุกรม จากธนบุรีไปห้าสิบรูป อุปสมบทพระสงฆ์เมืองเหนือเสียใหม่ ให้พระโพธิวงศาจารย์อยู่ประจำเมืองพิษณุโลก พระพิมลธรรมอยู่เมืองฝาง พระธรรมเจดีย์อยู่เมืองทุ่งยั้ง พระธรรมอุดมอยู่เมืองพิชัย พระเทพกวีอยู่เมืองสวรรคโลก เพื่อชำระพวกอาลัชชีต่อไป พระยาตากคิดว่าการดำน้ำพิสูจน์ความบริสุทธิ์เป็นการยุติธรรมแล้วหรือ หลวงพ่อในป่าลืมตาแล้วจึงถาม ไม่ยุติธรรมขอรับ เพราะพระที่ปราชิกแต่สามารถดำได้ตามเวลาที่กำหนดก็มี พระที่บริสุทธิ์แต่ไม่สามารถดำน้ำได้ตามเวลาที่กำหนดก็มี แต่กระผมไม่ทราบว่าจะใช้วิธีใดที่ดีไปกว่านี้ ก็ตอนนั้นกระผมยังไม่พบหลวงพ่อ แม้หากว่ากระผมไม่ได้มาบวช คงต้องรับกรรมหนักหนาสาหัสเป็นแน่ การบวชไม่ได้เป็นสาเหตุเพียงอย่างเดียว เพราะถ้าบวชแล้วไม่ได้ปฏิบัติจนถึงขั้นตัดความหลงในสงสารได้ พญาตากก็ต้องรับกรรมหนักสาหัสอย่างที่พูดมา เพราะความกรุณาของหลวงพ่อโดยแท้ ที่ทำให้กระผมไม่ต้องไปเกิดในอบาย พระเถระเจ้าก้มลงกราบหลวงพ่อในป่าสามครั้ง ด้วยสำนึกในพระคุณ จากนั้นจึงบอกให้ท่านพระครูเล่าต่อ เรื่องที่สอง ทรงให้รวบรวมพระไตรปิฎก ได้เสด็จนครศรีธรรมราชและโปรดให้นำพระไตรปิฎกฉบับเมืองนครศรีธรรมราชมาเป็นแม่แบบ ทรงให้คัดลอกไว้หลายจบ และพระราชทานให้พระสงฆ์ในอารามใหญ่ๆ เสร็จแล้วก็ส่งคืนนครศรีธรรมราช คัมภีร์ใดขาดตกบกพร่อง ทรงให้ไปแสวงหาถึงประเทศเขมร เช่นคัมภีร์วิสุทธิมรรคในธนบุรีไม่มี ก็ทรงให้พระเถระสองรูป คือพระเทพกวีไปเขมรและพระพรหมณีไปนครศรีธรรมราช เพื่อนำคัมภีร์วิสุทธิมรรคมาคัดลอกไว้ ตอนเสียกรุงครั้งที่สองเมื่อปี สองพันสามร้อยสิบ บ้านเมืองและวัดถูกไฟเผา คัมภีร์พระไตรปิฎกก็พลอยสูญหายไปด้วย สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงหวั่นเกรงว่า เมื่อไม่มีคัมภีร์อันเป็นหลักแล้ว พระศาสนาจะอันตรธานไปโดยเร็ว จึงโปรดให้สืบหาต้นฉบับพระไตรปิฎกตามหัวเมืองต่างๆ เท่าที่จะหาได้ มาคัดลอกไว้เพื่อสร้างพระไตรปิฎกฉบับหลวงขึ้น พระเถระเจ้าช่วยเสริมว่า แต่การสร้างพระไตรปิฎกยังไม่ทันสำเร็จ ก็เกิดเหตุการณ์ที่จำจะต้องผลัดแผ่นดิน แต่ว่าสหายของเราก็ได้รับงานนี้ไปสานต่อจนสำเร็จ นอกจากนี้เราก็บำรุงการเล่าเรียนพระไตรปิฎก ให้กำลังใจแก่ผู้เรียนดีโดยถวายไตรจีวรบ้าง ปัจจัยไทยธรรมอย่างอื่นบ้างตามสมควร แล้วก็ยังขอร้องให้พระภิกษุสามเณรมั่นอยู่ในธรรมวินัย เราถึงกับปวารณาไว้ว่า หากมีศีลบริสุทธิ์แล้ว แม้เลือดและเนื้อของเรา ก็สามารถถวายได้ ถ้าท่านทั้งหลายต้องการ เมื่อพระเถระเจ้ากล่าวจบ ท่านพระครูจึงสาธยายต่อ เรื่องที่สาม ทรงจัดสังฆมณฑล โปรดให้ประชุมพระเถรานุเถระ เท่าที่มีอยู่ในราชอาณาจักร โดยประชุมที่วัดบางหว้าใหญ่ ทรงเลือกพระเถระที่ทรงคุณธรรม แล้วแต่งตั้งขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราช ซึ่งได้แก่พระอาจารย์ศรีจากเมืองนครศรีธรรมราช พระอาจารย์ศรีเป็นชาวนครศรีอยุธยา และทรงคุ้นเคยกันมาก่อน ได้หนีพม่าไปอยู่เมืองนครศรีธรรมราช นอกจากนี้ก็ยังทรงแต่งตั้งพระเถรานุเถระอื่นๆ ให้เป็นพระราชาคณะ และให้มีฐานานุกรมตามสมควร นิมนต์ให้อยู่ตามวัดต่างๆสั่งสอนคันธธุระ และวิปัสสนาธุระให้แก่พระภิกษุสงฆ์สามเณรต่อไป สาธยายมาถึงตอนนี้สมภารวัดป่ามะม่วงเรียนถามพระเถระเจ้าว่า ในรัชกาลที่หนึ่งสมเด็จพระสังฆราชมีพระนามว่าศรี และประวัติศาสตร์บันทึกไว้ว่า พระองค์เดียวกับสมเด็จพระสังฆราชศรีในสมัยธนบุรี ความจริงเป็นคนละองค์หรือว่าองค์เดียวกันขอรับ เป็นองค์เดียวกัน ที่ท่านถามอย่างนี้ก็เพราะเข้าใจว่าเป็นคนละองค์กันใช่ไหม ยังมีคนเข้าใจผิดอยู่อีกมากนะ แล้วก็เป็นหน้าที่ของท่าน ที่จะต้องทำให้พวกเขาเข้าใจอย่างถูกต้อง ขอรับ กระผมขออนุญาตเล่าถึงสาเหตุที่ทำให้คนคิดว่า สมเด็จพระสังฆราชสมัยธนบุรี กับสมัยรัตนโกสินทร์เป็นคนละองค์กันได้หรือไม่ขอรับ เล่ามาเถอะ เรากำลังฟังอยู่ พระเถระเจ้าอนุญาต ท่านพระครูจึงเล่าว่า สมัยรัตนโกสินทร์สมเด็จพระสังฆราชศรีถูกปลดจากตำแหน่ง เพราะได้กราบบังคมทูลถามสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชว่า ผู้ที่เข้าเฝ้าโดยไม่ได้ปลดอาวุธมีโทษสถานใด เพราะขณะนั้นเจ้าพระยาสุรสีเข้าเฝ้าโดยมิทันได้ปลดอาวุธ ด้วยเข้าใจผิดคิดว่าพระเจ้าอยู่หัวทรงกวักพระหัตถ์เรียก จึงขึ้นจากเรือมาเฝ้า ขณะนั้นสมเด็จพระสังฆราชศรีกำลังนั่งสนทนาธรรมกับพระเจ้าอยู่หัวที่ศาลาท่าน้ำ เห็นเจ้าพระยาสุรสีเข้าเฝ้าในลักษณะนั้น จึงกราบบังคมทูลถามถึงโทษ ของการเข้าเฝ้าโดยไม่ได้ปลดอาวุธ พระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสถามพระยาสุรสี ท่านก็ตอบว่า มีโทษถึงประหารชีวิต และกราบทูลให้ประหารชีวิตตนเสีย พระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสถามอีกว่า หากไม่ประหารชีวิต จะต้องถูกลงโทษสถานใด ท่านก็ตอบว่าต้องถูกเฆี่ยนร้อยที มีพระราชดำรัสถามอีกว่า ถ้าไม่เฆี่ยนร้อยทีจะเฆี่ยนกี่ที ตอบว่าแปดสิบที และเมื่อมีพระราชดำรัสถามอีกจนที่สุด เจ้าพระยาสุรสีกราบทูลว่าหกสิบที จึงทรงเฆี่ยน ครั้นเฆี่ยนได้ยี่สิบทีก็หยุด ไม่ทรงเฆี่ยนต่อ เหตุใดจึงไม่เฆี่ยนต่อขอรับ ท่านถามพระเถระเจ้า เราเฆี่ยนไม่ลง อย่างที่บอกแล้วสหายของเราและน้องชายของเขามีบุญคุณต่อเรามาก นึกถึงตอนที่เขาบอกว่า พาแม่นกเอี้ยงมาด้วย เมื่อไปสมทบกับเราที่จันทบุรี เราก็เลยเฆี่ยนไม่ลง เหตุการณ์ครั้งนี้เองที่ทำให้คนสมัยนั้นไปเล่าลือกันว่า เมื่อสหายของเราขึ้นครองราชสมบัติ จึงปลดพระสังฆราชศรี เพราะทรงเชื่อพระอนุชา ซึ่งมีความอาฆาตแค้นเคืองในสมเด็จพระสังฆราช แท้จริงเป็นการใส่ร้ายเจ้าพระยาสุรสี พวกที่ช่วยกันประโคมข่าวก็เป็นพวกไม่หวังดีต่อแผ่นดิน เราขอยืนยันว่า เจ้าพระยาสุรสีไม่ได้มีจิตใจเช่นนั้น ตรงกันข้ามเขาเป็นคนใจดีมีเมตตา และที่สำคัญคือเขารักพระพุทธศาสนาเหมือนอย่างที่เรารัก ถึงพี่ชายของเขาก็เช่นกัน เมื่อได้กระทำพิธีปราบดาภิเษกเป็นพระเจ้าแผ่นดินแล้ว ก็ได้ทำงานทุ่มเทให้กับพระศาสนา ดังปณิธานที่ปรากฏในนิราศท่าดินแดงของเขา ความตอนหนึ่งว่า ตั้งใจจะอุปถัมภก ยอยกพระพุทธศาสนา ป้องกันขอบขันธสีมา รักษาประชาชนและมนตรี สหายของเราได้สืบสารงานพระศาสนา ต่อจากเราคือ การทำสังคายนาพระไตรปิฎก ที่เราทำยังไม่ทันเสร็จ ให้เกิดความจำเป็น ต้องผลัดแผ่นดินดังที่ได้เล่ามาแล้ว กระผมทราบมาว่าก่อนที่สมเด็จพระเจ้าตากสินจะทรงสถาปนาพระอาจารย์ศรีขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราช ในเวลานั้นเมืองธนบุรีก็มีสมเด็จสังฆราชอยู่แล้วใช่ไหมขอรับ พระเถระเจ้าอธิบายว่า ถูกแล้ว คือสมเด็จพระสังฆราชดีหรือพระอาจารย์ดีที่คนธนบุรีพากันเลื่อมใสศรัทธา ต่อมาภายหลังเราทราบว่า ตอนกรุงแตกครั้งที่สองพระอาจารย์ดีเคยบอกที่ซ่อนทรัพย์ ผู้อื่นให้แก่พม่า จึงถอดสมเด็จพระสังฆราชดีที่เราเป็นผู้สถาปนาขึ้นออกเสียจากตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราช แล้วก็สถาปนาสมเด็จพระสังฆราชศรีขึ้นแทน ทำไมพระอาจารย์ดีต้องบอกที่ซ่อนทรัพย์ของผู้อื่นให้แก่พม่าด้วยล่ะขอรับ พระบัวเหียวไม่เข้าใจ พระเถระเจ้าจึงพูดกับท่านพระครูว่า ท่านเคยอ่านประชุมพงศาวดารภาคหกใช่ไหม ช่วยเล่าให้พระบัวเหียวฟังได้หรือไม่ ได้ขอรับ สมภารวัยใกล้หกสิบรับคำแล้วจึงเล่าว่า ประชุมพงศาวดารภาคที่หกได้บันทึกเรื่องราวต่างๆตอนเสียกรุงครั้งที่สองไว้ว่า เมื่อพม่าเข้าพระนครได้นั้นก็เป็นเวลากลางคืน พม่าไปถึงไหนก็เอาไฟจุดเผาเหย้าเรือนของชาวเมือง จนกระทั่งปราสาทราชมนเทียน ไฟไหม้ลุกลามสว่างไสว ราวกับเป็นเวลากลางวัน ครั้นพม่าเห็นว่าไม่มีผู้ใดต่อสู้แล้ว ก็เที่ยวเก็บรวบรวมทรัพย์ จับผู้คนอลหม่านไปทั่วทั้งพระนคร แต่เพราะเป็นเวลากลางคืนพวกชาวเมืองจึงหนีรอดไปได้มาก พม่าจับได้สักหมื่นคน ส่วนพระเจ้าเอกทัตนั้นมหาดเล็กพาลงเรือน้อยหนีไปซุ่มซ่อนอยู่ในสุมทุมพุ่มไม้ที่บ้านจิก ริมวัดสังฆาวาส แต่พม่ายังหารู้ไม่ จับไม่ได้ แต่พระเจ้าอุทุมพรซึ่งผนวดกับเจ้านาย โดยมากทั้งข้าราชการผู้ใหญ่ผู้น้อย และพระภิกษุสามเณรที่หนีไม่พ้น พม่าจึงจับเอาไปคุมรวมไว้ในค่ายโพสามต้น ส่วนคนพลเมืองที่จับได้ก็แจกจ่ายกันไปควบคุม ไว้ตามค่ายนายทัพนายกองทั้งปวง แล้วก็พม่าเที่ยวเก็บยึดทรัพย์สมบัติสิ่งของของหลวงของราษฎร ตลอดจนเงินทอง ของเครื่องพุทธบูชาตามพระอารามใหญ่น้อย ไม่เลือกว่า ของที่หยิบยกได้หรือไม่พึงยกได้ ดังเช่นทองเงิน ที่แผ่หุ้มพระพุทธรูปมีทองคำที่หุ้มพระศรีสันเพชรเป็นต้น พม่าก็เอาไฟสุมพระพุทธรูปให้ทองละลาย เก็บเอามาจนสิ้น เท่านั้นก็ยังไม่พอพม่ายังเอาทรัพย์ของราษฎรซึ่งฝังไว้ตามวัดวาบ้านเรือนต่อไปอีก เอาราษฎรที่จับได้ไปชำระซักถาม แล้วล่อลวงให้ลวงล่อกันเอง ใครเป็นโจทก์บอกทรัพย์ของผู้อื่นให้ได้ก็ยอมปล่อยตัวไป ส่วนผู้ที่เป็นเจ้าของทรัพย์ถ้าไม่บอกให้โดยดีพม่าก็เฆี่ยนตีและทำทัณฑกรรมต่างๆ เร่งเอาทรัพย์จนล้มตายก็มี มีเรื่องปรากฏขึ้นเมื่อพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงตั้งพระอาจารย์ดีครั้งกรุงเก่าเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์แรก ภายหลังก็ได้ความว่าพระอาจารย์ดีเคยบอกทรัพย์ผู้อื่นให้พม่า เมื่อเวลาถูกขังอยู่ พระอาจารย์ดีเลยถูกถอดจากที่พระสังฆราช ทีนี้เธอพอจะเข้าใจหรือยังล่ะบัวเหียว ท่านพระครูถามศิษย์ แล้วกราบเรียนถามพระเถระเจ้าว่า กระผมอ่านตามตัวอักษรที่ปรากฏในที่ประชุมพงศาวดารภาคที่หกเลยนะขอรับ อ่านด้วยกสิณเป็นอย่างไรครับหลวงพ่อ พระเถระอายุน้อยกว่าองค์อื่นๆถามอีก ฉันลืมไปว่าเธอมาทางวิปัสสนากรรมฐานเท่านั้น จึงไม่เข้าใจเรื่องสมถกรรมฐาน กสิณเป็นอารมณ์ของสมถกรรมฐาน อารมณ์ของสมถกรรมฐานมีทั้งหมดสี่สิบ ได้แก่กสิณสิบ อสุภะสิบ อนุสติสิบ อัปปมัญญาสี่ อาหาเรปฏิกูลสัญญาหนึ่ง จตุธาตุวัตฐานหนึ่ง และ อรูปสี่ รวมเป็นสี่สิบ และพูดกับพระเถระเจ้าว่า กระผมเคยเจริญสมถกรรมฐานมาก่อนที่จะมาพบหลวงพ่อในป่าขอรับ และเคยหุงประหลอดด้วยเตโชกสิณ หลวงพ่อครับกรุณาอธิบายกสิณสิบให้ผมฟังได้ไหมครับผมอยากทราบว่า หลวงพ่อใช้กสิณอ่านพงศาวดารได้อย่างไร พระบัวเหียวขอร้องอาจารย์ของท่าน อาจารย์จึงต้องอธิบายว่า กสิณก็หมายถึงวัตถุอันจูงใจ หรือวัตถุสำหรับเพ่งเพื่อจูงใจให้เป็นสมาธิ มีสิบอย่าง ได้แก่ปฐวีกสิณ กสิณคือดิน กสิณที่ใช้ดินเป็นอารมณ์ อาโปกสิณกสิณคือน้ำ เตโชกสิณกสิณคือไฟ วายโยกสิณ กสิณคือลม นิลกสิณ กสิณคือสีขาว ปีตกสิณ กสิณคือสีเหลือง โลหิตกสิณ กสิณคือสีแดง โอทาตกสิณ กสิณคือสีขาว อาโลกกสิณ กสิณคือแสงสว่าง และ อากากสิณ กสิณคือที่ว่างเปล่า กสิณที่ใช้ที่ว่างเปล่าเป็นอารมณ์ หลวงพ่อขอรับ กระผมจะเจริญสมถกรรมฐานจะได้หรือไม่ขอรับ กระผมต้องการเจริญกสิณ จะได้ใช้กสิณอ่านหนังสือ พระโบเฮียวถามหลวงพ่อในป่า ไม่จำเป็น จุดมุ่งหมายของการเจริญสมถะก็เพื่อใช้เป็นบาทฐานในการเจริญวิปัสสนา ในเมื่อเธอสำเร็จวิปัสสนาแล้ว สมถะก็ไม่มีความจำเป็นอีกต่อไป เราไม่เห็นด้วยกับผู้ที่เจริญสมถะเพราะมีจุดมุ่งหมาย ที่อยากจะได้อิทธิปาฏิหาริย์ อย่างที่พวกโยคีเขาปฏิบัติกัน เพราะนั่นไม่ใช่จุดหมายของพระพุทธศาสนา หลวงพ่อในป่าตอบทั้งที่ยังหลับตา